สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดเตานี่แหละครับ เตาเผาถ่าน เผาไว้เป็นเดือนแล้วครับ พอดีว่างเพิ่งว่างมาเปิดมาถ่ายคลิปให้ชมนะครับ ก็รอชมดูนะครับ เอาตัก ไส้ออก อันดับแรกเราตักตักไส้ออกก่อนครับ เอาขวดออกมาขอบๆก่อนเดี๋ยวไปเทเอา เดี๋ยวผมยกขึ้น โอ้ ลูกเบิดตัวเดินเอาเทนี่ใส่นี่ก่อน เอากรอบใส่เอา นี่กวดลง เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆครับ อันนี้เอาไส้ออกเก็บไว้ครับ มาดูใกล้ๆ นี่ครับ อืมเดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้ไม้ใหญ่แล้วครับเบิ่งมือผมครับ ไม้ใหญ่แล้วไม้เปียกนะครับอันนี้ไม้หมาดครับสุกเบิดเลย สุกจนกรอบก้องล่องพุ่นแหละครับ โอ้ยเดี๋ยวมัน ท่านนี่รถซูม เดี๋ยวสิเอาถังลงก่อนครับเดี๋ยวยกได้บ่
นักมันได้ดอก
ยกสิละยกลงนี่เลยหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยว เอา นี่เลยเก็บเลย เดี๋ยวไปเพิ่ม ก็จะว่าเห็นว่าเป็นแสงมันย้อน มันแดดวะ
แดดคักเนาะ
เออ แดดเด้อพี่น้องอาจสิเว้าบ่ม่วนนำแหน่เอา เก็บลงเลยครับ เก็บใส่ นี่ก้อนถ่านครับ อันนี้ผมเผามันเป็นไม้หมาดน้ำนะครับผสมกับไม้แห้ง ไม้หมาดเดี๋ยวผมไว้ข้างบนนะครับ ไม้บัดหมาดนี่ต้องไว้ข้างบนนะครับเพราะความร้อนมันจะมาสูงข้างบน ความร้อนจะสูงข้างบน
ไม่ดีคักเนาะ
อืม ไม้บักใหญ่เลยเนี่ยขนาดอันถ่าน ฟืนบักใหญ่เนาะ
อืม จุด จุด
พูดนะครับโอ้
จุดเพาะมาด้วย
ขนาดถ่านเปียกแล้วเนี่ย ฟืนเปียกฟืนหมาด โอ้ถ่ายบ่ดีปานใดเด้อสิสั่นไหวเนี่ยครับ อืม มันแดดไปจะผมก็มองไม่เห็น ว่ามันถ่ายโดนไหม เดี๋ยวถ่ายเบื้องก้นเตาอีกทีนึงแหละ เก็บหน้าเตาออกเก็บไปให้เราหลดตัวเก็บไปไปเลย อันนี้ผมก็ อันนี้ก็จะเก็บไว้ ผมจะเก็บไว้เลยท้ายของผม ให้คนเผา คนลงมือทำ เนี่ยก้อนนี้ผมโยกไปแล้ว เอาไปเกลียดไปนั่นเลยฮะดีๆไว้แล้วอบอบของ เนี่ยไปให้ยาก นี่ครับเตาแค่นี้แหละครับ ดูหน่อยอีกติ๊บหนึ่งครับที่ได้ อยู่ข้างหลังนู้นอยู่นู่นนะนู้นครับ อันนี้ถังเดียวนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับเผาไปนานแล้วครับไม่ได้มาเปิดให้ดู สำหรับท่านที่ชื่นชอบ ใน ธุรกิจมืดก็เข้ามาชมได้ครับ เข้ามาชมเด้อครับเด้อ ผู้ใดชื่นชอบแนวนี้ก็มาเบิ้งครับ คนท่านที่เริ่มศึกษาใหม่ก็มาเบิ้งท่านที่เป็นแล้วก็ ก็ มาแนะนำติชมเลยครับ อยากเปิดให้เบิ้งซื่อๆหรอกครับคลิปก็บ่มีสาระปานใดขอบคุณที่รับชมเด้อครับเด้อขอบคุณที่รับชมครับ